สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะ ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกกรณีไม่ว่าดีหรือร้ายลูกทำใจได้เพราะวางใจในพระองค์ฮาเมนฮาเลลูยา ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจการนมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความจริงและพระคำของพระเจ้าเป็นชีวิต นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง วรกาสิโรโกทุกคนที่วางใจในพระเจ้าจะเจริญรุ่งเรือง โลโตโกโฟรกสิผู้ใดไม่กบฏต่อพระเจ้าจะเจริญรุ่งเรือง โซซีฮาลาตฟานิเชียวโกฟานิเส สนกตระหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเทพรลงมาให้ลูกลูกทุกคนได้ใจสัตย์ซื่อมือสะอาด ในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรในการแบ่งปันพระคำในการกล่าวพยานในการวางมืออธิษฐาน ให้ผู้คนทั่วโลก ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยา <coughs> โซโกเซ องค์พระเยซูทรงเอ็นดูมีพระเมตตาทรงครองใจในโลกาทุกภาษาร่วมมาสรรเสริญพระนามเกิดไกลทั่วฟ้าชาวโลกมารวมใจดำเนินเธอประเกียรติทรงพระเจริญทั่วฟ้าสรรเสริญเปล่งเสียงอาเมนผู้ใดที่มีปัญหาพระองค์เยียวยารักษาไม่เว้นปีศาจหลุดออกกระเด็นทั่วโลกได้เห็นกล่าวเป็นพยานพระเยซูพระผู้ช่วยรอดทุกคนปลอดภัยสุขใจทุกท่านพระองค์ทรงทรงพระวิญญาณทุกคนสำราญเป็นเสียงอาเมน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  สายทิพย์ทานหลั่งลงมาจากฟ้าเบื้องบนสู่มวลชนซึ่งเป็นคนของพระเจ้าผู้ซื่อตรงมีวินัยในการเข้าเฝ้าเพราะพระเจ้าให้รางวัลทุกคนที่รักพระองค์ขอทิพย์ทานเทลงมาเทลงมาจากพระบิดาผู้ทรงสูงส่ง ลูกทุกคนน้อมเสียนก้มกราบลงสรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดเอ่ยฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ทรงยิ่งใหญ่เหนือพระใดเอ่ยทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกพระเจ้าพระยาเวหรือพระเยซูพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบสี่ That you keep this commandment without spot blameless until our Lord Jesus Christ appearing เห็นไหม ให้ท่านรักษาคำบัญชานี้ไว้ อย่าให้ด่างพร้อย และอย่าให้มีที่ติได้ จนถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราจะเสด็จมา ต้องรักษาทุกวัน ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ลักขโมย ไม่เข่นฆ่า ไม่อิจฉา ไม่นินทากันทุกที่ ไม่จองหอง ไม่อวดตัว ไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียว แข่งกับเวลา รักษาคำบัญชาของพระเจ้าไว้ประกาศแชร์พระพรกล่าวพยาน แม้ไม่เป็นไม่บาย เห็นไหมไข้หวัดใหญ่ระบาดอ่ะพี่น้อง ไม่เป็นก็ทำ ทำทุกวันไม่เคยหยุดนะพี่น้องนะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนไงนะ อากาศเปลี่ยนก็เป็นนิดหน่อยนะ แต่วางมือในนามพระเยซูก็ดีขึ้น ปกติก็กินแล้วนอน กินยาแล้วก็นอนแบบนั้นแหละพี่น้อง ขอให้เจอหมอดียาดีนะ หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบสี่ That you keep this commandment without spot blameless until อันนี้พูดไปแล้วนะว่ารักษาคำบัญชานี้อย่าให้ด่างพร้อย ต่อไปหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อเจ็ด so that you come short in no gift eagerly waiting for the revelation of our Lord Jesus Christ ท่านทั้งหลายจึงมิได้ขาดของประทานเลย ในขณะที่ท่านรอคอยการปรากฏของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ของประทานทั้งเก้าอย่างเรามีครบทุกคนนะ บางคนก็มี wisdom สติปัญญา knowledge ความรู้ faith ความเชื่อ miracle การทำอัศจรรย์ได้ healing การรักษาคนได้ prophecy การเผยพระวจนะได้ discerning of the spirit การสังเกตวิญญาณได้ different kind of ทางการพูดภาษาแปลกๆได้ interpretation การแปลภาษาได้ทุกภาษาในโลกเห็นไหมพระเจ้าให้ของประทานทุกอย่างนะไม่เคยขาดเลยรอพระเยซูไปด้วยของประทานก็มีทุกคนด้วยปรบมือถวายแก่พระเจ้า พระเจ้าให้ทุกคนนะ ไม่ใช่ให้แต่ไม่เป็นสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปด Finally there is laid up for me the crown of righteousness which the Lord, the righteous judge, uh, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing. ตั้งแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้าทุกคนของแม่เป็นของลูกจงดีของลูกจักริดของลูกเจ้าเอของลูกอภิญญานึกออกไหมของลูกทุกคนนะอ่าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาชอบธรรมจะทรงประทานเป็นรางวัลให้แก่ข้าพเจ้าในวันนั้น และมิใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้น แต่ทรงประทานแก่คนทั้งหลายที่ยินดีในการเสด็จมาของพระองค์ฉะนั้นพระเจ้าจะมาแล้วไม่เป็นถึงบอกว่าให้ตั้งตารอคอยด้วยการทำดีไม่มีที่ติรอจนกว่าพระเจ้าเสด็จมารับเราทุกวันทุกคน นั่นแหละพระเจ้า <coughs> ยินดี <coughs> ให้ <coughs> ขอไป <coughs> ไอเป็นจังหวะ <coughs> เอ่อเมื่อวานน้ำมูกวันนี้ไอนะไม่เป็นไรในนามพระเยซูหายนะไม่มียาแก้ไอนะ เอ่อ <coughs> ถ้าเป็นออกไปเอายาไม่ได้ก็ <coughs> วางมือ <coughs> วางมือในนามพระเยซูฮาเลลูยาประกาศกุโกสิขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ถึงไม่สบายถึงป่วยกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแต่ไม่เคยหยุดไม่เป็นธรรมตลอดขอบคุณคุณวิชัยวงศ์สุนทรเกษมด้วยพระเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าให้เพลงสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดรักษาพระบัญชาไม่ให้ด่างพร้อย ตั้งตาคอยพระองค์ทรงเสด็จมา เฝ้ารอคอยพระองค์ทุกวันเวลา เฝ้ารักษาพระบัญชาทุกลมหายใจ มงกุฎแห่งความชอบธรรมก็เป็นของข้า ทรงให้มาเป็นรางวัลนั้นยิ่งใหญ่ ทรงประทานให้คนทั้งหลายที่ได้กลับใจ ยินดีในการเสด็จมาของพระเยซู ฮาเลลูยา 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 ยินดีในการเสด็จมาของพระเยซูและอีกเพลงที่พระเจ้าให้ในวันนี้นะคะ พระเยซูผู้ทรงอุ้มชูดูแลทุกคืนวัน พระองค์นั้นทรงคุ้มครองปกป้องของภัย ขอยกย่องพระเยซูผู้ทรงยิ่งใหญ่ ได้ชีวิตใหม่ผู้อยู่ในพระเยซู ขอประกาศพระนามของพระองค์ ขอมั่นคงซื่อตรงต่อพระเยซู ทรงให้รอดปลอดภัยในทุกผู้ พระองค์ทรงกู้ทุกชาติชนให้พ้นบึงไฟ อาเมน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 ให้พ้นบึงไฟทุกคนนะคะปกติคนเราเนี่ยต้องตกบึงไฟเพเพราะผิดศีลธรรมกรรมกรเคยฆ่าคนเคย ลักเล็กขโมยน้อยเคยล่วงประเวณีเคยพูดปด เคยดูหมิ่นศาสนาอื่นเคยไหว้รูปเคารพเคยทำผิดมากมายนะปกติมนุษย์โลกนี่ต้อง ตกบึงไฟฉะนั้นพระเจ้าให้ พ้นบึงไฟทุกคนนะปรบมือถวายแก่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน ให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงานทุลาพระทุกชีวิตที่เกิดมา ต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไงพี่น้องแต่บางคนไม่เชื่อไม่ปรือ แต่พระเจ้าให้ประกาศทุกวันนะคะอ่าให้คนกลับใจมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อพูดตามดังๆเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป <coughs> เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง ไม่ทำบาปอีกแล้ว เป็นลูกพระเจ้าและต้องเป็นคนใหม่ให้เขาเห็นพระคริสต์ในตัวของทุกท่านให้ได้ ทำความดีแข่งกับเวลาแต่เวลาจะหมดแล้ว อาช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยและคนเจ็บป่วยนะมือขวาวางบนหัวนะขออนุญาตมือขวาวางบนหัวไม่เป็น เพราะว่ายังไข้หวัดใหญ่อยู่นะ ฮาเลลูยาปากาเซโคตโกโฟก ขอให้พี่น้องก็หายด้วยนะอธิษฐานภาษาพระวิญญาณแล้วหายพี่น้อง ซาลาตะโกฟอนกาซานในชูตะโกโฟกาซานในเกซีที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดนะคะ ซาลาลาลากาเซขอฤทธิ์เดชขอไฟจากพระเจ้าไฟกดไฟกดไฟกด cut out demon in the name of Jesus Christ ลอลคอชิโกโกซี cut out หมายถึงขับไล่ผีมารออกไป วาลคาซิวโฮลโกฟานกาซิวโกโฟ cut out demon ขับไล่ผีมาร ออกไปวาลคาเซในนามพระเยซูรกาตโลฟานกาซิวโกฟานกาเซผีมารเจ็บป่วยออกไปประกาศสกุโกฟานกาเซอานกาเซ ประกาศสกุโกฟานกาเซนันตกาซินุโกฟานกาเซ ผีมารที่เจ็บป่วยออกไปประกาศสกุโก ประกาศเซฮุโกฟอนกันซีฮุโกฟอนกันเซ ขอพระเจ้ากำจัดออกไป สุโกฟอนกันซีนังกฟอนกันเซฮลังกันซี ความดันเบาหวานโรคมะเร็งโรคเกาต์โรคหัวใจโรคหลอดเลือด โรคสมองโรคต่างหมดไปในนามพระเยซู เซอร์กเซรักษาคุณสมบูรณ์เทนิคมด้วยรักษาคุณอารีสุวรรณรัตน์ให้เดินได้ <coughs> รักษาพี่น้องทุกคนที่ฟังคลิปนี้ โซโรโกฟานาตะโกฟานังเฟริเจโรโฟริโกฟานังเทกซีโนตโกฟานังเซ โซโรโกฟานังเซนังเซหลันแม่มด้วยนะให้หายโรคไปไข้เจ็บใหญ่มีปากาลคชิโนโกฟานังเซ ตั้งแต่ไปเฝ้าตากงมาแล้วก็เป็น <coughs> เพราะว่าโรงพยาบาลนั้นแหล่งเชื้อโรคกับพี่น้อง <coughs> และสวมแมสก็ไม่ไหว หายใจไม่ค่อยออกเลยไม่ได้สวมแมสบางวันนะนะ ที่นอนใต้เตียงไม่ได้สวมแมส ไม่เป็นไรพระเจ้าทรงปกป้อง ซาร์โกทารฟอร์กาเซเป็นนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายเพราะพระเจ้าอยู่ด้วยนั่นเองลาตะโกฟานกะทุโยโรฟอนกะซีนตะโกฟอนกะซีนตะคตานันตะกะเซนันกะซีนโกเซ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ซาลาคาตานันเกฟอนกะชิวนุโกฟอนกะซีนกะเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ โดยเฉพาะลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกเพญญา <coughs> ลูกตองพรพิรัตดาน้องเมธาน้องสองล่า ลูกเทรการ หลาน หลานแหม่มด้วยประกาศชิกุตโกฟานชิวตะกสันในแกเซลูกเทรการลูกดาวลูกตุนสารตะแกเซตะกซีนุโกฟอนกเซ ซันเกฟอร์กฟอนเซนังกซีนุลูกบนด้วยเขาบอกให้อธิษฐานเผื่อก็ด้วยโซตะกสันนังกชิวตะกเซใครอีกอะ ลาลาตะกชิวตะกฟอนกชอนันตะกฟอนกซันในแกฟอนกชิวตะกเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมว อาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ประโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เหลียวแม่เอียดพี่จิตน้องวิทย์น้องวันน้องฤทธิ์น้องผาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องเต๋าน้องโอ ลูกนิชาธรคุณสมบูรณ์เทนิคมลูกโตลูกตงลูกต้อลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกไนลูกโน้ตลูกสุกลูกเมลูกขิมหลานนิ้งหลานเนหลานแทนคุณหลานตุ๊กตาซาลาคาเซนังกฟอนกชีนังกฟอนกเซ ซูดโกฟอนกเซขอเทพพรลงมาให้ลูกลูกทุกคนไปตะกาเจโรฟานกเซเจ็บไข้ได้ป่วยหมดไป ในนามพระเยซูตะกาสโกโกฟานเพราะพระองค์ทรงเหนือตายและเหนือโรคภัย ลาตะกาเซโรคภัยอะไรจิ๊บจ้อยอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูทั้งหมดพระกาตานังคเซ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดขอพระองค์ทรงนำขอพระองค์ทรงช่วยกู้ขอพระองค์ทรงไถ่ ละกัสกุตโกโฟบาปเวรภัยทั้งหลายประกาศกุตโกอย่าให้มีในพี่น้องทุกท่านธรรมิกชนของพระเจ้าต้องยืนยงพันชั่วอายุสาลคาตโรฟานังชิโนโกเซบาปเวรภัยใดๆ ที่มีขอให้หมดไปประกาศคชูหรือโกฟานังฟานังชิวหรือโกโฟนังเซโดยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซู ซาราคาเซนังคาเซอำนาจมืดไม่มาก้ำกายได้ราคาลาคาซีนุตโกฟอร์กันเซนังคาเซผีมัน วิ่งหนีไปแล้วเอาพระบิดาการละคาซิโอตโกฟอร์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ทุกลมหายใจไปคะ โซโตโกเซพุทธกาเซเรกเซขอพระเจ้าประทานทรัพย์มามีทวีคูณเรื่อยไปชนะมาได้ร่างกายแข็งแรงชนะอุปสรรครักคุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกหนแห่งผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหลักชัยทุกคนได้เถิดจับมือพระเจ้ากอดพระเจ้าไว้ให้แน่นพี่น้องขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ยหวาแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ย ปุโรหิตของพระคริสต์ทำชีวิตมันพระคริสต์ทุกอย่างทุกวันช่วยกันสรรสร้างเดินตามอย่างพระเยซูผู้เดียวเช้าตู่เฝ้าเดียวเป็นนิสัยไม่โกรธใครใจไม่ห่อเหี่ยวยึดคำสอนพระเยซูผู้เดียวรักกลมเกลียวให้อภัยให้อภัยทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงนำจิตจดจำพระคำสดใส พอเดินตามพระเยซูเรื่อยไปถึงหลักใจไปสวรรค์ทุกคน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่ขดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร่ไร่ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์จบเล่ม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลุนหรือลาลุดอ่านแล้วต้องทำตามนะคะพี่น้องถ้าผิดข้อเดียวคือผิดหมด นะ อ่าพระเจ้าช่วยไม่ได้อย่าให้ผิดพี่น้องขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ